สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าว บ้านสาวพรพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่น เอาดินเขาแล้วละบ่เนาะหรือว่าแนวใด
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัสุขุสุคน พาบ่าวแพงมาเบิ่งเนาะว่าเอา
เพิ่นพอซะเรื่องเพิ่นกำลังแทกเสา
ได้นี่นะนี่ยัง
ฮะ
สาวเอาลงมาสาวเส้นบ่
เออเอาแทกเธอละขันก่อน
ฮะ เอาวางสาวเส้นเนาะ บ่เทิบเพิ่นบ่ทำกันได้ก็เป็นเนาะท่านเบิ่ง
บานนี้เราเอาลงพื้นนะจักแมทบาน บ่แม่นอยาก
มื้อนี้สร้างมาแทกเองเลยพี่น้อง
สาวได้เนาะสาวเส้นแล้วลงมาสาวเส้นพอ
อืม ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นเอาดินเขา
หรือเอาสามสิบผมบ่เนาะ
ไปเอาดินทรายมาแต่ไสคืองามแท้
ทีนี้มันสามเมตรแปดสิบเลย
ใช่
อืม
เอาเอาดินใช่
หัวเนี่ย เอาออกแล้วดิฮัน
อืม
อ๋อ สามเมตรแปดสิบ
เสาจักเม็ด
จัก จักชาวลายเป็นไดตะกี้
ลงไปพื้นจักเส้น
ฮอดเช้าเส้นนี่บ่ลงพื้นเนาะ
ลงพุ่นนะ
อือ
คือจังว่า มันหลบ
เช้าเหงาตะกี้จักแม่นใครลืมบ่ได้แทกเบิ่งเนาะ
ถามพี่อ้ายผู้แรกผู้เราสั่งเนาะ
อืม เพิ่นเอาดินเขาพอแล้วเนาะ พอหรือยังนี่สะพร เอาดิน
สั่งว่าพอแล้วแล้วแต่เอาหินเขาแล้วมื้ออื่นก็มาเท
มื้ออื่นสิเทบ่โอ้พี่น้องมื้ออื่น
เอ๊ะใช้ใช่ท่านมีที่จังซั่นได้
สั่งอยู่นี่แหละ สั่งมา
ที่นี่บ่ จังได๋
มื้อนี้สิสั่งทรายบ่สะพร
แม่น สั่งใช่
เอาได้ละครึ่งบ่พอบ่ นี่จะเอาได้ละรถเอาได้ละรถแล้วของครัวสิเฮ็ดอันนี้นำ
แม่บอกว่าบ่มีเงินแหล้ว
ติ๊กติ
ตอนที่ยอเงินนะ
สี่เมตรห้าสิบ
เช้านี่ สี่เมตรห้าสิบ
เออเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแทรกออกมาทหารนะสามเมตรแปดสิบสิบก็
อืม
ยังเหลือหลายบ่ได้บ่ฮอดสี่ห้าสิบยังเหลือจะเส้น
คือว่าเราเอาลงหันบ่แม่น แปดสิบเซน
สามเมตรแปดสิบ
เกือบจะฮอดเมตร
เก้าสิบร้อย สี่เมตร เอาสี่เมตรใช่ไหมนะ
เสาสี่เมตรบ่
สั่งสี่เมตรสี่เมตรกัน ลดลงมาหาสิบเซนพอดีเราไปเยอะ เนาะ
สี่เมตรห้าสิบ
อ่า ถ้าว่าเช้าสี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรกัน
ว่าอันพังลงอีกเนาะ
อ่า ทางพอดี
อืมแล้วมื้ออื่นนี่สิเท
แม่น
เสียน้ำ หน้าทำเก่าเนี่ยบ่เช้า
มื้ออื่นสิเท
มื้ออื่นเท่
บ่
มื้ออื่นเทพี่น้องสะพรเพิ่น
เสียเช้าทำเก่าแต่ว่าเสียเช้าน้อยไป
เทพี่นี่พี่น้องทรายเพิ่นก็เพิ่นเอาเขา เอาเขาไปปูน่ะบ่
อืมเขาไปปูหนามื้ออื่นก็เอาหินใส่แล้วก็โฮดโฮดโฮด
อืมเอาทรายทรายนี่ไปปูหนามันพี่น้อง
เอาเขาไว้เดี๋ยวนี้
เอา
ทรายเพิ่นก็เหลือ
เอาโค้งเล็กบ่ต้องเอาบากบาดนี้
เหลือส่ำนี้
สั่งเสาบ่มีบากโลด
อืม
ฮะ
สั่งเสาหนวดบาดนี้บ่มีเล็กบ่มีบ่เอาบากนั่นนี่ได้บ่เอาบากเอาใส่ห้อง
บ่เอาบากเนาะ
ใส่เล็กเออ
บ่แพงนั่นแหละสั่งหายเนาะขอรู้เราแพงเป็นคนสั่ง
บ่มีบากก็ได้ของโค้งเล็ก เสาหนวดบาดนี้ เล็กกับชาบคือ
ตกลงนี่เทมื้ออื่น
แม่นแค่มื้ออื่นพี่น้อง
แล้ว ทรายนี่มันสิ พอบ่เดี๋ยวถามสาง ถามพอสะเรื่อง
ใช่ ใช่พ่อบ่
ทรายพออยู่
บอก เอฟ ซี ว่าพ่อหรือบ่พ่อ
อันนี้ มันก็พอแล้วอันนี้นะ
บ่พ่อเนาะ
อ่า
หิน
หินกับบ่
นี่ก็พอดอกอันนี้มันได้กองหนึ่งก็ยังดีนี่นะ
อ๋อ หินก็บ่พอพี่น้อง
อืม
เพิ่นสร้างเพิ่นมาคำนวณแล้วมื้อนี้
อันนั้นอันนั้นก็น้อยเดียวนี่นะ อันนั้นก็จะได้กองปลายเท่านั้นนะ ได้สองกองเท่านั้นหมดเลยนะ
มันใช่มันก็ใช่อันนี้ได้ของเอามานำกันกับอัน
อืม
มันบ่แม่นใช่อันอื่น
ทำบ่พอดอกหิน หาใช้กับ
มื้อนี้พอ
คันใช้ก็เอาแนวละครึ่งสิ
พอน้องเรื่องเนาะเพิ่นมา
เอาแนวละครึ่งสิ
พอดีบ่เนี่ยละคือใช่เครื่องหนึ่งหินเครื่องหนึ่งบ่
เอามันสิ
แนวละเครื่องรถบ่
แนวละครึ่งก็รถหกล้อใหญ่ใช่ไหมเนาะ
เออถึงจะรถน้อยเนาะ
รถเนาะ
รถอันนั้นแหละอ้ายอันนั้นแหละรถอ้ายก็มา เอาอ้ายอันนั้นที่เก่าใช่แล้วงาม
รถหนึ่งบนนี่นะ อันนี้
รถหนึ่งบ่นี่
รถหนึ่ง พันสามเรามาส่งใช่
คันแนวละ นั่นน่ะ
แต่บ่ฮู้ว่าหินน่ะเท่าไหร่
นี่มันจะแพงกว่าใช่อยู่แล้วจังหน่อย
อืมหินแพงอยู่แล้ว
อืม พันสาม
รถละพันสาม
เรียกสองพันคนเด้อ สองพันสามสามพันสาม
ใช่นี่รถละพันสามพี่น้อง แล้วก็หิน หินนี่ยังบ่ฮู้ราคาจากรถเท่าใด
อืม
จะสั่งมาตะกี้รถเท่าใดใช่ล่ะ
สั่งมาตะกี้นะ ข้อยลืม
เอา
มันคนละอันนั้นเด้คันอ้ายอันนั้นจักเราสิเอารถเท่าใดมันคนละบ่อน
หินก็จะก้อนใหญ่คนเนาะ
อืม
มันแม่นบ่แม่นหินสวรรค์ หินผสม
เรียบร้อยพี่น้องดินเพิ่นเอาเขาพอแล้วรอแต่ถาแต่สิเทมื้ออื่นพี่น้องบัดนี้สิมา มื้อนี้ก็พอนั่งเรื่องก็สิมาคำนวณทรายหินว่าพอหรือบ่พอเพิ่นว่าบ่พอพี่น้อง
บ่พอนี่ได้ได้มาสามกองอันนี้นะ ใช่นี่นะ เคาะเอาหมดนี่ก็ได้
เอาอย่างเอาอย่างละครึ่งพอบ่หินกับทราย กะว่า
เออสิพออยู่แล้วหินของมันมีเด้
อืมลองสั่งเบิ่งให้
หมอทรายเด้
เอาทรายครึ่งหนึ่งเอาหินครึ่งหนึ่งเอาอย่างละครึ่ง พอซะเรื่องว่าสิพออยู่ดอก
นั่นแหละเอาอย่างละครึ่งเอ้า
โทรบอกเขา
มันมันมีแน่อยู่เด้ ได้อยู่แล้วสองกองสองกองสามกองแล้วก็ทอดออกมา มันก็บ่เป็นตาแท้มีแต่ขี้ไม้
คอยเก็บออกนำแหละ
เก็บออกนำ
ซอยกันเฮ็ดไอ้พรก็ ถ้าว่างก็มาเบิ่งนำก็เก็บ ไม้เก็บตอกออกขี้เหงื่อขี้ยุกก็เก็บออกซอยสร้าง
ผู้ ผู้ย่องคนรู้ได้เห็นไปแล้ว
ถ้าว่างก็ได้
นี่คือ
ซอยกันนั่นแหละมาเบิ่งมาแย่งซอยกัน
เขาเห็นแล้ว สั่งเอาใหม่ลงเห็นใด ทีนี้ก็ไว้อัน
บ่มีแล้วเพาะเอาแล้ว
เอาไว้ที่ข้าน บัดอันนี้มัน ที่ข้านเพชรตัวนั้น
หินใหญ่ก็เก็บออก
เนาะหินใหญ่ก็ได้อยู่ของพื้นขี้เหยอะอันนี้มันหลายกันก็ได้ ยังมีแต่ขี้เหยอะ
ล้างออกเอ้า ล้างได้ทีนี้ แล้วก็กวาดกวาดโฮมแล้วก็ล้าง
มันมันบ่ยากดอกอันนี้นะ
ใส่กระสิงล้างออก
สอนเขาทำไมเอา
ถอนเข้ากันไว้โลดแหละ ตัวหน้าก็ห้อยถ้าว่างก็ค้นมาใส่กัน
ได้ ไป
ละนิดละหน่อยก็ตื่มกันไปนั่นแหละ เพราะว่า
เพาะใส่ตื่มกันไปแล้ว
อันนี้เนี่ยคน
พี่น้อง
คือให้อัน ที่แท้สาบเลยให้หกพันก็บ่ได้เลย
ครับ
ฮะ
เนาะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยเนาะถาตะเทบาดนี้ ตอนนี้นะเพิ่นขาดทรายกับหิน เนาะ
ลงก็เจ้า
ปูนน่ะ
นี่เจ้า
สิเอา น้ำสาวแพงบ่
แม่ อันนั้นจะแพงไปซื้อปูน
อืมปูนน่ะถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าขาด ทรายนั่นแหละพี่น้อง ทรายกับหินเนาะ อย่างละรถก็คือสิพอ
อ่า เอออย่างรถ
ช่างเพราะว่ามื้อนี้พอนางเรื่องเพิ่น มาคำนวณแล้วนะ ผู้สิเฮ็ดเพิ่นได้มาคำนวณแล้ว พอนางเรื่อง เพิ่นมาคำนวณเบิ่งมาเบิ่งแล้ว อันเสาน่ะสี่เมตรห้าสิบเด้เนาะ
อ่า
โอ
สี่เมตรมา
โอเคหน้าสิบห้าสี่เมตรห้าสิบ พี่น้อง
จะสี่เมตรสิบผมบอกจะสามเก้าเห็น
เอาเช้าน่ะก็ได้บอกอย่างหาสิบสอง
อ่าสิบสามใช่ นี่เพื่อนหมอกอง ต้องบอกไปเอาไกล
เอาลดลงก็ได้
เอาหน้าสิบสามบ่ สี่เมตรห้าสิบบ่หรือเท่าใดพอเรื่อง
สี่เมตร
เอาสี่เมตร
ของสี่เมตรห้าสิบได้เสา
สี่เมตรเช้าหนาสิบสามบ่
เฮือนใหญ่ เออมันก็ของมันก็เทิบลงนั่นนี่ตัว คือเก่ามันก็ต้องรุดลงมา เอาสี่เมตรถึง
เออ สี่เมตรเนาะ
เออ
โอเคเสาหน้าสิบสอง
เช้าหนาสิบสองสี่เมตรบ่
สิบสาม
สิบสองหรือสิบสาม
แล้วแต่แต่เอาดอกอันนั้นเนาะ
สิบสองก็ได้ที่มันบ่ได้
เรื่องหนักมัน
เออสะพรเพิ่นสิเอาสิบสองพี่น้องเพราะว่า
เออ
อีกอย่างก็มันสิได้ประหยัดลงไปอีกอีกเนาะเพราะว่า
แม่นประหยัดลงอีก
นะ
หนาสิบสองมันก็งามคือกันเนาะ
แม่น พี่น้อง ถือว่า เรียบร้อยเนาะ
ตามต้นบ่
มามื้อนี้ก็
สามต้น
เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ด สิเอาน้ำเข้ามาใหม่อีกอยู่นี่
เอาหินเขาแล้วจังมา
โอ
เอาหินเขาแล้วจังห้ดน้ำ หดล้างทรายตามขอบมันลง
แม่นเอาเออหินตัวนั้นก็ได้มาแล้วก็รดน้ำล้าง
อืม
บ่แล้วหดเดี๋ยวนี้แล้วหดล่างออก
หด หดเดี๋ยวนี้บ่
ที่เออถ้าเสียบชาให้มันเปียกได้
เนาะ
เออ
เดี๋ยวเอาหินมาใส่
เพิ่นก็
ล่าง
ได้ไหม
เพิ่นก็สิมาแล้วพี่น้องว่าอันนี้ มื้ออื่นเพิ่นก็สิลงมือเทเนาะ
ว่า มาล่างมันคือว่าจะหดมาพุ่นแหล้ว มันสิว่านี่จะหด ล่างออกหมดใช่บ่ให้มันอยู่ในอันนี้ มันจะบ่ติดปูน
เอากระทะล่างพร้อมก่อนเอาหินมาใส่ก็ได้
แล้ว ล่างลง
ถือว่า
ล่างออกหมดยัง
เจ้าเจ้าแทกระดับไว้แล้วพอเรื่อง
ยัง
ยังบ่ได้แทกระดับบ่
อ่า
อืม
อื่นไปแล้วเอาว่ามาอื่นเท่
มื้ออื่นพู้นแหล้วจังเอาเขาเนาะเอาหินกะเขาจะมาแถกระดับซะก่อน
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตเนาะความคืบหน้ามื้ออื่นเพิ่นก็ได้เทก็ดีใจนำ
จะให้บ่แพงมากคือเก่าได้กับสาวแพงเนาะ
ดีใจ โทรศัพท์เจ้ามันถ่ายบ่ได้แล้วบ่หรือแนวใด
ถ่ายได้มันเก็บไว้บ่ได้ถ่ายได้แต่เทื่อละน้อยแล้วก็ เอาไปสากแบตแล้วก็เอามาถ่ายใหม่
อืม รู้เรื่องพี่น้องมื้อนี้
ถ่ายได้ จำได้จำหนึ่งแล้วก็แบตเบิดแล้วก็ไปถ่ายถ่ายแล้วก็เอามา ถ่ายใหม่ไปสากเอามาถ่ายใหม่
ก็
นี่ก็
กำลังแทก
มันใช่
มันสานำแบตแบตบ่มีก็ลงคลิปบ่ทัน
ดีใจพี่น้องก่อนอื่นก็บ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่ช่วยเหลือเข้ามา คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์แล้วก็ แม่ละไม้เนาะแล้วก็พี่อำพร แม่อนงทางสวีเดนเนาะ แล้วก็เอื้อยปุ๋ยเนาะที่เคยช่วยสาวพรเข้ามา
แม่น
ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็คือมาสรุปฮู้แล้วพี่น้อง บ่พอเนาะหินกับทรายพอนางเรืองสร้างเพิ่นมา หลังจากเอาทรายเข้ามาปรับระดับ ปรับหน้าดินแล้ว เพิ่นว่าบ่พอพี่น้อง ถ้าได้มาอย่างละรถก็คือสิโอเคบาดมื้ออื่นเพิ่นก็สิได้เดินหน้าเทเลย พี่น้อง
เอออย่างรถเลยของมันสิเฮ็ดตอนนั้นนะต่อตอนนั้นอีก
อืม โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ฮู้ผลเนาะ
เทพื้นตอนนั้นอีก
ก็คือบ่พอ
อีกเอามาอีก
เอาพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิ
สั่งลง
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจั่งใดก็
เอามือใหม่
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนช่วยเหลือมาตลอดเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อเบิดสุขุสุคน สบายดีสบายดีบัดนี้
สบายดีพี่น้องขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเนาะที่ซอยเรือสะพรเข้ามา ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ค้าขายหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะสบายดีพี่น้อง